Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ปริญญา ย้ำ รัฐธรรมนูญ 60 เลวร้ายที่สุด ชี้เลือกตั้งไม่จบ ถ้ารื้อทิ้งอำนาจสว โหวตนายกไม่ได้ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย จัดกิจกรรมรำลึก 30 ปีพฤษภา 35 โดยมีการจัดพิธีทำบุญ อุทิศส่วนกุศล แด่วีรชน กล่าวรำลึก และเปิดนิทรรศการรำลึก 30 ปี จากนั้นเข้าสู่ช่วงเสวนาหัวข้อ รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปริญญา เทวานฤมิตรกุล คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวว่า 30 ปีก่อน ตนไม่ได้มาที่รามคำแหง มาไม่ได้ เสียใจจนทุกวันนี้ แต่ตนยืนยันในสิ่งที่นายจตุพรพรหมพันธ์พูดว่า ถ้าไม่มีรามเป็นที่มั่นในวันนั้น เราแพ้ เพราะเขาปราบได้หมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องเจรจา แต่รามทำให้เห็นว่ายังไม่จบ และจะยิ่งเกิดเหตุลุกลามไปมากกว่านี้ จึงขอขอบคุณและปรบมือดังๆให้ชาวรามคำแหงทุกคน สำหรับประเด็นรัฐธรรมนูญต้องเข้าใจว่าฉบับ 34 กับ 60 คนร่างคือคนเดียวกัน คณะที่นำมาสู่การล้มล้างรัฐธรรมนูญ แล้วร่างใหม่ก็ชื่อคล้ายกันมาก คือจากรสช.สู่คสช.ความต่างคือก่อนยุคคสช.สวไม่เคยเลือกนายก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญา กล่าวว่าทั่วโลกเมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามคือจะรับหรือไม่ ถ้าไม่รับแปลว่าใช้ฉบับเก่าต่อไป แต่ของเราถ้าไม่ผ่านเกิดอะไรขึ้น ไม่ทราบ จะมีเลือกตั้งไหมไม่รู้ อีกนานไหมไม่ทราบ มีแต่อนาคตดำมืด คนเลยคิดว่ารับไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ แต่ปี 34 ยังแก้ง่ายกว่า ความร้ายกาจของฉบับ 60 คือสว มีอำนาจเลือกองค์กรอิสระ และศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งในรัฐธรรมนูญปี 34 ยังไม่มีกกต.และปปช.เพราะเพิ่งมาจากรัฐธรรมนูญ 40 และมาจากสว ที่ประชาชนเลือกตั้งโดยตรง แต่พอเป็นสว ที่คณะปฏิวัติเลือกมา แล้วมาเลือกปปช.กกต.องค์การอิสระ และศาลรัฐธรรมนูญ จึงไม่มีทางที่จะได้องค์กรอิสระ ซึ่งสามารถตรวจสอบผู้ยึดอำนาจได้ จึงกลายเป็นการถอยหลังอย่างรุนแรงผมพูดอย่างฟันธงเลยว่าตั้งแต่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมา 20 ฉบับ ฉบับ 2560 เลวร้ายที่สุด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญากล่าว และยังบอกว่าสิ่งแรกที่ควรทำถ้าทำได้ก่อนเลือกตั้ง คือต้องตัดอำนาจสว.ในการเลือกนายก หาไม่แล้วเลือกตั้งคราวหน้าก็ไม่จบ เราต้องหาระบบ1คน1เสียง ประชาธิปไตย คือการปกครองตนเองของประชาชนเจ้าของประเทศ เราเห็นต่างกันได้ เลือกพรรคการเมืองคนละพรรคกันก็ได้ ใส่เสื้อคนละสีก็ได้ จะส้ม เหลือง แดง หรืออื่นๆ แต่เราต้องอยู่ร่วมประเทศกันให้ได้ แล้วจบที่หลักการ1คน1เสียง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ